ปิ๊กนั่งรถจะสบาย
ยิปปี้
ยิปปี้ กายหลบมาดิ
บ๊ายบาย
นะคะ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของหลักและค่าประจำหลักนะคะ ทีนี้ตัวอย่างบนกระดานก็คือ 702.164 หลังจุดอ่านเรียงตัวเลขใช่ไหม เราจะไม่อ่าน 164 นะ อ่านเป็นตัวเลขเลย 164 อันนี้ทวนนะคะจำได้ไหม
ได้
วิธีการอ่าน ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าแต่ละหลักเนี่ย แต่ละเลขโดดเนี่ยอยู่ในหลักไหน 7อยู่ในหลักอะไรคะ
7อยู่ในหลัก
ถ้าดู จุดหน้าจุดก็คือตัวหน้าจุดก็คือหลักหน่วยใช่ไหมสองตัวนี้คือหลักหน่วยสองตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย หลักหน่วยค่าประจำหลักหน่วยคือเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
ค่าประจำหลักของเขาก็คือเลข1ใช่ไหม1หน่วย ทีนี้2อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น2ใช่ไหมคะ ต่อไปหน่วยแล้วหลักต่อไปคือหลักอะไร หน่วยหลักต่อไปคือหลัก10หลัก10ของเราค่าประจำหลัก10ก็คือ ค่าประจำหลัก10คือเท่าไหร่10 ถูกต้องเพราะฉะนั้น0อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น0 10ไหม
ไม่
ไม่มีค่าเป็น0แต่ถ้า5อยู่ในหลัก10จะมีค่าเป็น50ต่อไปหน่วยแล้ว10แล้วต่อไปคือหลักอะไร
ร้อย
ร้อยหลักร้อยค่าประจำหลักร้อยของเราคือ อันนี้10หลักร้อยก็ต้องเป็นเท่าไหร่
100
100เพราะฉะนั้น7อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น700นะคะ ต่อมาสามตัวนี้ใครงงบ้าง
หนูงงตรงหน่วย
หน่วยก็มีค่า1หน่วย ถ้าตรงนี้คือเลข2ก็มีค่าเป็น2ตัวนี้มีเลขอะไร ค่าก็จะเท่ากับเลขตัวนั้นหลักหน่วยอะค่ะ ถ้าตัวนี้เป็นเลข9ค่าของเขาก็คือเท่าไหร่9ตรงนี้ถ้าเป็น8 8อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น
80
80 6อยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเป็น6อยู่ในหลักร้อยก็เป็น6อะไรล่ะ
600
ต่อไปหลังจุด อันนี้คือตำแหน่งที่1เห็นไหมตัวแรกคือตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่1ค่าประจำหลักก็คือส่วนอะไรคะ ส่วนมันเป็นเท่าไหร่อะครูบอกแล้ว1ตำแหน่งส่วนเป็นอะไร1ตำแหน่งศูนย์มีศูนย์กี่ตัว
สอง
อะไรแล้ว แล้วถ้าหนึ่งตำแหน่งส่วนเป็น10 2ตำแหน่งส่วนเป็น100 3ตำแหน่งส่วนเป็น 1,000จำง่ายๆ1ตำแหน่งมี0
100 พัน
1ตัว2ตำแหน่งมี0 2 ตัว
หกตัว
3ตำแหน่งมี0
สา
3 ตัว
สามตัว
มตัว
เพราะฉะนั้น1ตำแหน่งส่วนเป็นอะไรคะ
เอ้า
เป็น10
ส่วนเป็น
10 10
10 เพราะฉะนั้นค่าประจำหลักก็คือส่วน
10
10 หลักส่วน 10 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะหลักส่วน 10 ค่าประจำหลักของเขาก็คือ 0.1 0.1 ทีนี้ 1 อยู่ในหลักส่วน 10 ก็มีค่าเป็น 0.1 แต่ถ้าครูเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 9 จะมีค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่ เราก็เปลี่ยนเลข 1 เป็นเลขอะไร
เก้า
ก็จะเป็น 0.9 ต่อไป
ก็จะเป็น 0.9
6 อยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ
ที่
อันนี้ตำแหน่งที่ 1 ถัดไปก็ต้องเป็นตำแหน่งที่
สอง
2 ตำแหน่งที่ 2 ส่วนเป็นเท่าไหร่
ร้อย
100 เพราะฉะนั้นชื่อหลักของเขาก็คือส่วนร้อย
100
หลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยก็มีค่าประจำหลักเป็น 0.01 จะต้องมี 2 ตัว 2 ตำแหน่ง 1 อยู่ตัวสุดท้าย ถูกไหม 2 ตำแหน่งมี 2 ตัว 1 อยู่ตัวสุดท้าย แต่ตรงนี้คือเลขอะไร
หก
หก
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเลข 1 เป็นเลข
หก
ก็จะเป็น 0.0
จุด 06
หกเอ้ยหก
ได้ไหม
หก
ได้ไหม
แล้วครูเขียนหนึ่งเลยปลอมๆมันก็หนึ่ง
ต่อมา 4 อยู่ในหลักส่วนอะไร 4 ในหลักส่วนอะไร
พันเอ้ยสาม
เพราะว่ามันเป็นกี่ตำแหน่ง 1 2 3 3ตำแหน่งส่วนพัน
หนึ่งสองสาม
ส่วนพันนั่นเองคิดว่าค่าประจำหลักคือเท่าไหร่ อันนี้ค่าประจำหลักตำแหน่งที่ 1 0.1 ตำแหน่งที่ 2 0.01 ตำแหน่งที่ 3 จะเป็นเท่าไหร่ 0.00 เอาค่าประจำหลักก่อน
ศูนย์ 0.004 เป็นหนึ่งก็ได้
1 แต่ตรงนี้มันคือเลข 4 เพราะฉะนั้นมีค่าเป็นอะไร
สี่สี่
0.004 อันนี้คือตรงนี้คือค่าประจำหลักของแต่ละหลักนะ ไม่ใช่ว่าค่าประจำหลักของตัวเลข งงไหม หน้าจุดมีหลักหน่วย ไปหลักสิบไปหลักร้อย
ร้อย
หลังจุดหลักส่วนสิบ
สิบ
หลักส่วน
ร้อย
ร้อยหลักส่วน
พัน
งงไหม งงไหมงงไหมเดี๋ยวต้องทำเองนะคะ มี 12 ข้อ
โอ้12ครูครับ ถ้านี้เลขสี่อยู่
ทีนี้นะคะให้เรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
60
60นะคะข้อที่2ใหญ่นะคะข้อที่2ใหญ่คำสั่งบอกว่าบอกค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้เพราะฉะนั้นเลขอื่นต้องบอกไหมคะ อย่างเช่นข้อ1มีตัวเลข1 2 3 4เราต้องบอกทั้งหมด4ตัวไหม
ไม่
ไม่เพราะเขาให้บอกแค่เฉพาะเลขที่ขีดเส้น
ไป
มาดูข้อที่1ขีดเส้นใต้เลขอะไร
เลขศู
เลข 0เพราะฉะนั้น0อยู่ในหลักอะไรคะ
นย์ หน่วยหลักหน่วย
อยู่ ใน หลัก
หลักหน่วย
หน่วยเขียนพร้อมกันเลย0อยู่ในหลักหน่วย0อยู่ในหลักหน่วย เสร็จยัง0อยู่ในหลักหน่วย0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นอะไรคะ
เป็น ศูนย์
0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นเท่าไหร่
ศูนย์
0เราก็บอกว่ามีค่า เป็น
ศูนย์
มีค่า0เลยก็ได้ค่ะไม่ต้องมีคำว่าเป็นนะมีค่า
อ้าวไม่เขียน
0 ก็ให้เขียนให้มันสั้นไงคะมันจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะเพราะมีตั้ง12ข้อ
อาหาร
โอเคต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่ 2ขีดเส้นใต้เลขอะไร
คาลิสรา เลขแปด
ใครตดคะ
เลขแปด
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เลขแปด
เลข 8เลข8เลข8ของเราเราเขียนเลข8ก่อน8อยู่ในหลักอะไร ไม่รู้เลยทีนี้
ในหลักสิบ
หลักสิบเหรอ
ไม่หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยเหรอ
หลักพันเหรอ
หลักร้อยมันต้องอยู่หน้าจุดนี่
หลักสิบ หน่วย หลักหน่วย
หลักหน่วยอยู่หน้าจุดตรงนี้
หลัก
ร้อย
อ๋อ
หลักสิบก็อยู่ตรงนี้
ส่วนร้อย
อันนี้ หลังจุดคือหลักส่วนสิบหลักส่วนร้อยเขียนค่ะหลักส่วนร้อยมีคำว่าส่วนด้วย
ส่วนนะฮะ
จำไว้นะหลังจุดจะมีคำว่าส่วนแต่จะเริ่มที่ส่วน10ไม่มีส่วนหน่วยนะไม่มีนะเราจะเริ่มที่ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนส่วนล้านเธอได้เรียนแน่ตอนป
โอ้
.5
โอ้ my god
ใช่ มีค่าเป็นเท่าไหร่ล่ะ ถ้าหลักส่วนร้อยค่าประจำหลักของเขาก็คือ 0.01 แต่ถ้าเป็นเลข8ก็ต้องเป็นอะไรคะ มีค่าเท่าไหร่
0.0
0.0
8
อ๋อจะไม่ง่าย เปลี่ยนเลขอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่ขีดเส้นใต้ให้เป็นเลขอะไรคะ0แค่นั้นเองถูกไหมเปลี่ยนเลข1เป็นเลข0เปลี่ยนเลข2เป็นเลข0แล้วก็8ใส่เหมือนเดิมเพราะขีดเส้นใต้เลข8โอมได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค ไม่ยากเนาะ
ก็จบปากกาไม่สีเขียวไปเขียนปากกาก่อน
วันนี้คุณนายคนมา
ต่อไปข้อที่3ทันไหม
กูยังเดี๋ยวก่อน
ทันครับทันทันครับทัน
ยังไม่ได้เขียนเลย
อ่ะเดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวให้
โอเค
ครับโอไม่ทันครับ
ทำ
ทำพอดี
ข้อที่3 ขีดเส้นใต้เลขอะไร
ศู
0 อ่ะเขียนเลข0ก่อน0อยู่ใน
นย์ ศูนย์ใน
หลัก อ้าวหลักอะไรอ่ะ
หน่วย
ตำแหน่งแรกส่วนอะไร
สิบ
อยู่ในหลักส่วนหน่วยเอ้ยนี่
สิบ
มีไหมส่วนหน่วยมีไหม
ส่วนสิบ ส่วนสิบส่วนสิบส่วนสิบ
ส่วนสิบ
ไปก่อนก็ได้
ส่วนสิบส่วนสิบ
มีไหมส่วนหน่วย ไม่มีมาเริ่มต้นที่ส่วนอะไร
ส่วนสิบ
ส่วน10หลักส่วน10มีค่าเท่าไหร่คะ เราก็เปลี่ยน ข้างหน้าใช่ไหมมันคือ21เราก็เปลี่ยนเป็นเลขอะไรคะ0ตัวเดียวนะไม่ต้องเขียน0 0นะ0ตัวเดียวทีนี้จุด0
พระเจ้าศูนย์ตัวเดียว อ๋อ
0.0ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน0อยู่ในหลักอะไรก็แล้วแต่จะมีค่าเป็น
ศู
นักเรียนจะเขียน
นย์
0.0 หรือ 0 ตัวเดียวก็ได้
ทีละสองอันซะเลย
เพราะ0อยู่ในหลักล้านพันล้านร้อยล้านก็มีค่าเป็น
ศูนย์
เธอก็ไปบอกเพื่อนก็ได้เรามีเงินเป็น10 10 ล้านนะเรามีตั้ง0 10 10 ล้านเนี่ย
อ๋อศูนย์10 ล้าน
0 10 10 ล้านก็มีค่าเป็น 0
ศู นย์
ใช่อ่ะทีนี้มีทั้งหมดกี่ข้อคะ12 ข้อ
11มาจากไหน
อ่ะลงมือทำได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เฉลยทั้งหมดแสนแค่เอ้ยสามข้อสาม